เนี่ยถุงใหญ่นะครับผม
นี่ครับตอนนี้เรามุ่งหน้า
เขาเหลืออยู่แค่ไหนที
เจอเขาสิงโตแล้วนะครับผม อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
ของเวทของเวท
อำเภอสังขะนะครับผม
ยังไม่
ทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่
เออเออเขียนทุ่งไหน
ผมดูแนวแห่งหลังเป็นไง
ไม่ต่าง
โอ้บริพายเองก็บริตกน้ำแล้ว เอ้ยมือ มือสั่นมาประกล้าจับกล่องน้ำมูอ่ะ ตื่นเต้นเด้มาไม้เถอะแรก ตื่นเต้น
เอ้ยเด็กบ่มีเลยป้าเอาปลา
เจ้าจับกล่องคนเดียวเลย
ช่วยลากเลย มาโอ้ยบ้านลม
อยู่ครับผม
เดี๋ยวปลาลูกขาทิ้งมา ตายปะวะ
แต่ปลาไม่เกี่ยวกับตัวไข่แล้ว
มัน เราดึงเหนียวเราดึงเหนียวมาเนี่ย ทิ้งบ่
อยู่แพลงแอลนะครับ เขื่อนเขาแหลม จังหวัดกาญจนบุรีครับผม
คือมันตื่นสูงขึ้นไหมเชียว
เดี๋ยวกูมาใส่วะ ใส่กูมาใส่
ปล่อยมันกวนที่แหละ
น่าจะติด ต่อข้างล่างนะครับผม
อายหักเขาตอนใด เจ้าแนมหน้าอายแล้วถามคำนี้ สิตอบเจ้าสิหาความจริง
อยู่ครับผมอยู่ครับ
ก็ฝืนรอ
น่าจะเป็นปลานิลสายใหญ่ครับผม น่าจะเป็นปลานิลสายใหญ่ครับ
อุ้ยก็ตักปลาหัน
ตักดิ
ไม่เก็บอะไรยังไง โอ้โห เอาเด็กตัวใหญ่ก็มูมันหลากก็เลยปลาใหญ่ สามหลัง
เป็นไงครับนะ
ช่วย
ประมาณกิโลครับผม
ประมาณสามโลกว่า
โอเคครับผมขอบคุณครับผม อยู่แพ แอลนะครับผม
ถึงรอยกันสามขั้นนะคิดงานไป
เอาเรือนะครับต่อไปครับผม อยู่ที่ เขื่อนเขาแหลมนะครับ วัดไกลนะครับเพราะว่าผม ดูเข้าไป จะไม่ชัด พันโป่งไหมครับพันโป่งครับผม พันนินครับ ให้เป็นพันนินครับ พันนินครับผม
หางแดงเปิดหางที่บอกหาง
งานจบ แต่งานจบกับผมมีตอนว่า
ว่าเนี่ยเฮียกันว่าเฮียขาดเฮียนี่สีเขาจ้างเขาเลยยัง
เออเดี๋ยว เบิ่งให้ไอ้เนี่ยมันจะมาอยู่ไปให้มัน ให้มันน้อยโอ้โห
เขาจ้างเขาเลยคนหน่อยหนึ่งจบ
มันเฮ็ดดอกเลย
โอ้ยวันนี้มาปลูกอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
อยู่เท่าไหร่
เนี่ยคือว่าบ่ได้ปลาสัตว์ เม็ดกูไหม ตามไปเจ๊ โอ้ตี
ป้าเป็นไงวะเก็บไว้
นี่ครับ
ออกมายังคิปเปอร์ออกมายัง
ใส่บ่ทัน
ถ่ายรูปแม่ถ่ายรูป
เป็น
ไอ้เงียบเนี่ย
ไหม ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายวิดีโอดิ
ปลานิลครับ
เงียบว่าจะเงียบ